ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Iminachannel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึง วิธีใส่บาตรอย่างถูกวิธี ชีวิตจะไม่มีวันตกอับมาฝากค่ะ ก่อนจะไปรับชม รับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ การทำบุญที่ได้บุญมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่าย คือการใส่บาตรพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาตในตอนเช้า แนะนำวิธีใส่บาตรให้ถูกวิธี ชีวิตจะไม่มีวันตกอับ ท่านพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านแนะนำว่าให้เราทำบุญแบบนี้แล้วจะได้สิ่งที่ดีตอบแทน เป็นมหากุศลอย่างยิ่ง ก่อนทำบุญใส่บาตรให้จุดธูปสามดอกกลางแจ้ง ขอขมากรรม โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ศัตรู หมู่มาร หมู่พาล ทุกภพทุกชาติ ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกัน หลังทำบุญใส่บาตรทุกครั้งให้ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า กุศลที่ลูกได้ทำแล้ว ขอถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ข้าพเจ้ามีเดช ปัญญา โภคะ ขอให้สมหวังสมปรารถนา ทุกเรื่อง ขอให้มีบุญบารมีเต็มขั้น เกิดสภาวะธรรม ตามบุญวาสนาที่ได้ทำมาจากทุกภพทุกชาติโดยเร็วเทิน และขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพชาติ วิญญาณ ศัตรูหมู่มาร หมู่พาล เช่น มนุษย์ หุ้นส่วน เพื่อนในครอบครัว ทุกภพทุกชาติ ถ้าเอ่ยชื่อได้ยิ่งดี ขอให้อโหสิกรรม ขอให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้เทิน ขอให้อุปถัมภ์ค้ำจุนข้าพเจ้า หากทำบุญด้วยข้าวสารเป็นกระสอบ หรือถมทราย ดิน ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวย เหมือนเมล็ดข้าวสาร เม็ดทราย ดิน เจ้ากรรมนายเวร ตามเมล็ดข้าวสาร ตามเม็ดทรายดิน ขอให้ได้รับ และขอให้อโหสิกรรม หลุดขาดจากกันณบัดนี้ เดี๋ยวนี้เทอญ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พบแต่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู กรณีที่ดวงตกมากไม่ต้องเครียด ขอให้แผ่บุญให้ตนเองให้มากๆ บางท่านก็แผ่ให้ผู้อื่นจนลืมให้ตัวเอง ตัวเราเองต้องมีบุญบารมีแก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยและให้ผู้อื่นได้ ควรสวดอิติปิโส เลยอายุหนึ่งจบ มีเวลาขอให้ไปปฏิบัติธรรม ฝึกวิปัสสนาด้วยจะเกิดผลเร็ว โทสะจะน้อยลง ควรแผ่เมตตาให้มากๆ วันละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลนั้น ทานพระธรรมสิงหบูราจารย์แนะนำว่า ถ้าจะกรวดน้ำต้องกรวดน้ำลงดินทุกครั้งวันละร้อยครั้ง เจ้ากรรมนายเวรจะหายร้อยเท่าร้อยวิญญาณ หรือใช้สมาธิกำหนดอธิษฐานจิต ด้วยความตั้งใจ ประกอบด้วยความมีสติ และสัมปชัญญะ แผ่เมตตาออกจากลิ้นปี่ แล้วอุทิศส่วนกุศล จากจักระหกหรือบริเวณตาที่สามที่กลางหน้าผาก ต่ำลงเล็กน้อยจะได้ผลมากขึ้น อุทิศบุญให้กับผู้ตาย นำส่งบุญให้กับผู้ยังมีชีวิตอยู่ ถวายบุญกุศล ใช้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้กรรมให้ตนเองได้เร็วขึ้น วิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันไป บางคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนตกงานบ่อย บางคนลำบากมาก หากินไม่คล่อง บางคนถูกเกเร วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังหนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น ซึ่งอาจทำได้หลายวิธีดังนี้ เวลาที่เราทำบุญหรือทำความดีทุกครั้ง นอกจากบุญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่น การใส่บาตร การถือศีล และอื่นๆ แล้วการพูดคุยก็ช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ การสนทนาธรรม การให้ธรรมทาน การร่วมบริจาคหนังสือธรรมะ ชี้แนะแนวทาง แก้ไขปัญหาชีวิต ให้กับผู้สิ้นหวัง การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าเพียงหนึ่งแก้ว ให้กับหิ้งพระ การร่วมอนุโมทนา การทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ ทำสวน ทำความสะอาดห้องน้ำ หรือของส่วนรวม การดูแลคนแก่ เด็ก การที่เรามีจิตใจดี หรือตั้งใจดี และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองนามสกุลวันเดือนปีเกิด วันนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพ องค์พรหมที่ปกปักรักษากายสังขารวิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย บุญที่ทำ เช่นใส่บาตร ถือศีล สวดมนต์ ให้ทาน และอื่นๆ ลูกขอถวายบุญกุศลนี้ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงานและการเงิน ความรัก ให้ลูกมีเดชปัญญาโภคะ ความสมบูรณ์ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา ทุกผู้ทุกคน ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พาล คือมนุษย์ เช่น บริวารญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตร ธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม สมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างด้วยบุญที่ทำนี้เทอญ สาธุ หมายเหตุข้อควรกระทำการตั้งนะโมสามจบเพื่อขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระประธานเพราะพระบารมีของพระพุทธองค์สามารถเปิดสามภพ สวรรค์มนุษย์และนรกไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร จะอยู่ภพภูมิใดแม้แต่นรกขุมสุดท้ายขุมที่สิบแปดก็สามารถเปิดทางไปถึงได้เจ้ากรรมนายเวรจะได้รับอย่างรวดเร็วและอโหสิกรรมให้เราหมด และควรกรวดน้ำลงดินด้วยทุกครั้ง แม่พระธรณีแม่พระคงคาจะได้เป็นทิพยานเพราะท่านได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ปัญญาทางโลกทุกคนมีอยู่แล้วได้จากพันธุกรรมพ่อแม่แต่อย่าให้ขาดปัญญาทางธรรม ซึ่งก็คือจิตสัมผัสรู้ดีชั่วและการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าถ้าได้ปัญญาธรรม จะประสบความสำเร็จ ความสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างเพราะบุญคือขุมทรัพย์ ลาภยศจะมาเองและยังช่วยครอบครัวและผู้อื่นได้อีกด้วย กรรมเวรแก้ไขโดยการขอขมากรรม และส่งวิญญาณด้วยพระสะดุ้งมารสามนิ้วห้านิ้วเป็นการต่อชะตาชีวิต ถ้ากรรมใดได้รับขออโหสิกรรม กรรมนั้นจะเบาบางและชีวิตจะดีขึ้นโดยสังเกตจากตัวเรา ว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้นหรือไม่ที่ป่วยก็จะหายที่จนก็จะเริ่มมีแสดงว่าเราเริ่มมีบุญมาช่วยแล้วหากกรรมยังมากก็จะยังลำบากอยู่ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟัง คงจะได้รับข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ Iminachannel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆและมีความสุขทุกวันค่ะ